C-SITE FOCUS พิกัดข่าวนะฮะเช้านี้พาไปติดตามการแบ่งปันความช่วยเหลือผลผลิตทางการเกษตรนะครับที่นำมาแจกจ่ายให้กับคนชุมชนแรงงานนะครับชุมชนชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงใหม่ จากพระสู่ญาติโยมติดตามเรื่องนี้กับคุณฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวินนะครับ
พระไม่ทิ้งโยมค่ะงานนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นการทำบุญด้วยนะคะช่วยเหลือทั้งเกษตรกรแล้วก็คนที่เดือดร้อนในสถานการณ์โควิดค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE FOCUS พิกัดข่าวนะคะเช้านี้ข่าวแรกชวนรับบุญกันก่อนค่ะชมภาพสะพานบุญที่ดำเนินการโดยมูลนิธิการศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะคะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมญาติโยมกับเกษตรกรที่ขายผลผลิตไม่ค่อยได้บางคนขายได้แต่ว่าราคาที่ขายค่อนข้างตกต่ำค่ะก็มีการซื้อผลผลิตของเกษตรกรนะคะให้ราคาสูงขึ้นกว่าราคาท้องตลาดแล้วก็นำไปบริจาคส่งต่อให้กับคนที่เดือดร้อนในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ นี่คือภาพผลผลิตทางการเกษตรนะคะที่นำมาแจกจ่ายให้กับชุมชนแรงงานชุมชนชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ คือตอนนี้หลายชุมชนหลายคนตกงานถูกเลิกจ้างไม่มีเงินพอในการซื้ออาหารนะคะ ทีมพระสงฆ์และญาติโยมจึงจัดการทำบุญค่ะโดยการช่วยอุดหนุนผลผลิตทางการเกษตรที่ราคาตกต่ำอย่างเช่นฟักทองที่เห็นในภาพเนี่ยราคากิโลกรัมละไม่เกิน5บาทนะคะกะหล่ำปลีที่เห็นอยู่นี้ค่ะราคาตกเหลือเพียงกิโลกรัมละ50 สตางค์ ก็ซื้อมานะคะจัดตั้งเงินกองทุนจากการบริจาคของญาติโยมด้วยค่ะ เกษตรกรก็พอจะขายผลผลิตได้บ้างไม่ต้องไถทิ้งให้เน่าเสียด้วยนำผลผลิตเหล่านี้มาแจกจ่ายให้กับคนเมืองที่มีอาหารไม่พอในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
ตอนนี้ได้อยู่ที่ ปงแยงครับที่ตำบลปงแยงอำเภอแม่ริมก็จะได้เอาของ เข้าของบริจาคมาช่วยเหลือกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบจากภัยโควิดครับ ซึ่งชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือเนื่องจาก ได้อยู่จากตามบ้านเช่าบ้าน ตามห้องแถวครับก็ซึ่งชาวบ้านได้รับผลกระทบเยอะมากซึ่งอันนี้ก็เป็นกลุ่มพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ครับทางมูลนิธิเราก็ได้ ช่วยเหลือก็เรามีทางพืชผักผลไม้ครับพืชผลผลิตจากกลุ่มพี่น้องบนดอยที่ได้ส่งมาเราก็มาช่วยเหลือกลุ่มชาวบ้านขออนุโมทนาครับขอให้ทุกท่านได้บุญด้วยกัน ตอนนี้เรามาช่วยกันแบ่งปัน ดอก
หลอกไม้มันเลยขาย <laughs> ลงทุนไปมาหลายมาหลายทุนก็ไม่ได้ขึ้น
มันได้ขาย ทุนกับได้ขาย
ทุนก็ไม่ได้ขึ้น
แล้วเวลาอยู่นี่เราไปอยู่กันเป็นเพื่อนหรือว่าไปอยู่กันจะได้
อยู่กันเป็นเฮือนเป็นเฮือนเป็นเฮือนเป็นตุบเป็นตุบเนี่ยเวลาอยู่ในสวนเขาก็เปลี่ยนตุบอยู่
อ๋ออยู่ฟรีอ่ะ
มันอยู่พี่เลยเจ้าอะจ้ะ
เจ้าเดินก็เหอะ
ปีแล้วก็เป็นปีละปี25,000 15,000 35,000นี่ก็มี
อ๋อเหตุการณ์นี้ได้วันกี่หมื่น
ปีนี้เนี่ยมาต้องถามแล้วจะถัดได้ไรมันเชียอย่างเดียว ลอดตั้งตีเขาแต่กินตึงมันเนี่ยมันมีหลอกในขาใครค่ะมันลำบากเตปีนี้เนาะขอบคุณน้องๆเจ้าฐานะที่เพิ่นมาบริจาคขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าเจ้า
อิ่มใจทั้งผู้ให้แล้วก็สุขใจผู้รับด้วยนะคะทำบุญรอบเดียวค่ะแต่ว่าได้ช่วยเหลือทั้งเกษตรกรแล้วก็คนที่เดือดร้อนในสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งช่วงนี้นอกจากภาพของการติดเชื้อเยอะแล้วนะคะเศรษฐกิจก็ติดเชื้อไปด้วยพิกัดต่อมาค่ะไปดูเรื่องการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนด้วยสมุนไพรนะคะไปกันที่ศูนย์ร่วมต้านโควิด -19 ด้วยสมุนไพรไทยค่ะปักหมุดรายงานจากพื้นที่ตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะรายงานโดยคุณวนิสาจันหอมนักข่าวพลเมืองจะนะรักถิ่นค่ะปักหมุดรายงานอีกครั้งหนึ่งนะคะจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่คือศูนย์ร่วมต้านโควิด -19 ด้วยสมุนไพรไทยเขาเปิดเป็นแห่งที่ 2 ของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแล้วนะคะ แต่ว่าเป้าหมายยังเหมือนเดิมค่ะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในชุมชนเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยจัดเต็มค่ะที่ศูนย์ผลักดันให้พื้นที่อำเภอจะนะเป็นเมืองสมุนไพรเพื่อการพึ่งตนเองทั้งระบบค่ะล่าสุดทางศูนย์นะคะร่วมกันทำน้ำสมุนไพร7ชนิด เขาบอกว่าช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ สมุนไพร7ชนิดที่ว่าอย่างนี้เห็นในภาพเลยค่ะลูกใต้ใบขิงข่ากระชายตะไคร้ก็มีมะนาวด้วย เติมมะขามเปียกอีกนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะคะ เป็นสมุนไพรที่หาได้ทั่วไปในชุมชนตามครัวเรือนค่ะเขานำมาหั่นมาต้มด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วใส่ถุง นำไปแบ่งให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามโรงเรียนศาสนบำรุงตำบลบ้านนาที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งแปรรูปสมุนไพรเพื่อส่งต่อให้กับโรงพยาบาลสนามที่นี่เขาเปิดให้ความรู้เรื่องสมุนไพรกับคนในชุมชนด้วยรวมถึงมีการแนะนำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะอย่างวันนี้ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นภาพที่ชาวบ้านที่จะนะรวมถึงน้องยะไคริยะระหมันยะลูกสาวทะเลจะนะนะคะลงพื้นที่ค่ะนำอาหารพื้นบ้านซึ่งเป็นเมนูเฉพาะถิ่นของชาวสกอมให้ชมเรียกน้ำย่อยกันก่อนเดี๋ยวดูเต็มๆนะคะเขาบอกอาหารชนิดนี้ค่ะมีเครื่องสมุนไพรในครัวทั้ง ตะไคร้ หอมแดงมะขามเปียกพริกสด เป็นเมนูช่วยป้องกันรักษาโรคหวัด เสมหะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะคะจะมีวิธีการทำอย่างไรชมภาพกับน้องยะหน่อยค่ะ
เราอยู่กันที่ศูนย์ร่วมต้านโควิด -19 ด้วยสมุนไพรไทย ที่ตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในศูนย์ตำบลสะกอมนี้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ในศูนย์แล้วนะคะ อยู่กับกะรีกับบังหมานนะคะ เดี๋ยวเรามา ให้กะรี บอกกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาทำเมนูไล่โควิดกัน เรียกว่าข้าวดอกราย ซึ่งข้าวดอกรายมันมีมาตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายายของตำบลสะกอมเราอยู่แล้ว ในข้าวดอกรายนั้นก็มีส่วนผสมที่สามารถที่จะ แก้หวัดมีความเผ็ดร้อน แล้วก็เป็นสมุนไพรอยู่ในตัวอยู่แล้ว ในส่วนผสมของข้าวดอกราย
ขั้นตอนแรกเราต้องหั่นวัตถุดิบที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ หั่นลงไปในครกนะคะ
หัวหอมใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ ก็แก้ปลาสดที่เราต้มไว้ตะกี้ มาแกะ ขั้นตอนต่อไปก็คือกะปิค่ะ สุดยอดของข้าวดอกราย ต้องกะปิ ที่เราทำเอง ไปเลย
นี่นะคะ เมนูสมุนไพรพื้นบ้านสู้โควิดนะคะ ของเรานี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
คนใต้นี่รับประทานอาหารที่มีสมุนไพรหลายชนิดนะคะ หลายท่านอาจจะชอบทานข้าวยำก็ประกอบด้วยผักหลายชนิด อย่างในภาพเนี่ยเป็นขั้นตอนแล้วก็เป็นเมนูข้าวดอกลาย อย่างที่เห็นน้องยะพาไปชมเมื่อสักครู่ นอกเหนือจากสมุนไพรที่มีหลากหลายแล้ว วัตถุดิบสำคัญของเมนูข้าวดอกลายคือปลาทู แล้วก็กะปิดีๆ จากพื้นถิ่นนะคะ ซึ่งอย่างปลาทูเนี่ยน้องยะบอกว่าก็นำมาจากทะเลหน้าบ้านที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่เห็นภาพเมนูนี้สนใจอยากลองทำรับประทานที่บ้าน คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะ มีวิธีการทำให้อยู่ในเพจจะนะยั่งยืนนะคะ สามารถเข้าไปชมวิธีการทำได้ หรือว่าเข้ามาดูการปักหมุดผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ก็ได้ค่ะ พิกัดต่อไปนะคะ เดินทางออกจากจะนะเรากลับมาที่สุพรรณบุรีค่ะสถานการณ์โควิด-19 ที่สุพรรณบุรีตอนนี้หลายชุมชนพยายามจะจัดการกับสถานการณ์การระบาดด้วยการควบคุมโรคในระดับชุมชนนะคะ อย่างชุมชนหนึ่งในพื้นที่สุพรรณบุรีเขาไปเจอปัญหาคุณผู้ชม มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหลายคนจากพฤติกรรมของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ดื่มกินกันมั่วสุมกันในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ก็เลยมีการจัดทำ Community Quarantine นะคะ แยกกักกลุ่มเสี่ยงป้องกันการกระจายเชื้อภายในชุมชนค่ะ ล่าสุดหมุดนี้ปักหมุดรายงานจากนักข่าวพลเมืองในพื้นที่นะคะ คุณชัยวัฒน์ตระกูลราช และคุณอุบลวรรณเรือนทองดี เป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลบางปลาม้าสุพรรณบุรีค่ะ ลงพื้นที่ไปที่บ้านสวนขิงตำบลโคกครามอำเภอบางปลาม้าที่สุพรรณนะคะหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากคนในชุมชนบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง 19 คนค่ะ คนในชุมชนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสม.ก็เลยตกลงกันบอกว่าต้องมีการกักตัวระดับชุมชนเนื่องจากว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปดื่มสุราแก้วเดียวกันกับผู้ที่ติดโควิด -19 ลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณอุบลวรรณลงพื้นที่แล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่นั่นค่ะ
คือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทีเนี้ยมันเกิดติดต่อกันได้ ดังนั้นเนี่ยโรงพยาบาลก็เลยต้องมาออกคำสั่งกักตัว นะคะ โดยที่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้อสมวัดไข้แล้วผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนดูแลให้พวกเราปฏิบัติตามหนังสือคำสั่ง อันเนี้ยมันเปรียบเสมือนกฎหมายอันนึงนะคะ ว่าให้พวกเราช่วยกัน คือตัวเราด้วยแล้วก็ครอบครัว เพราะว่าตอนเนี้ยมันจะติดเชื้อกับคนในครอบครัวมาก พ่อแม่ลูกหลานเนี่ยติดกันเยอะเลย เพราะว่าเราทำงานข้างนอก แล้วเราพาเข้าไปโดยเราไม่รู้ตัว แล้วคนที่ติดเชื้อนะ 50-60%ไม่มีอาการ ก็แบบเนี้ยเห็นหน้ากันนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เลยต้องขอความร่วมมือนะ
เมื่อสถานการณ์เกิดขึ้นแล้วทุกคนในชุมชนก็ต้องช่วยกันนะคะอย่างในภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเป็นภาพที่ศูนย์เรียนรู้ของหมู่บ้านถูกทำความสะอาดค่ะจัดเตรียมเป็นสถานที่เพื่อใช้ในการกักตัว 14 วันของกลุ่มเสี่ยงสูง เป็นภาพความร่วมมือความเห็นชอบร่วมกันนะคะจากผู้ใหญ่บ้านอสม.แล้วก็ผู้ปกครองของน้องๆด้วยเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการอยู่อาศัยค่ะชาวบ้านเขาก็ไปขอหมอนที่นอนผ้าห่มจากวัดน้อยซึ่งอยู่ใกล้ๆจุดนี้นะคะมาให้กลุ่มเสี่ยงสูงได้กักตัวผู้ปกครองบางท่านห่วงลูกหลานก็นำเต็นท์มากางให้แบบนี้ละค่ะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการกักตัว 14 วันค่ะ
ก็ได้มีคำชี้แนะจากทางโรงพยาบาลบ้าง แล้วก็ทางอำเภอบ้างว่าขอให้กักกันอยู่ที่หมู่บ้าน ก็เลยให้เด็กๆไปอยู่ที่ศูนย์ เรียนรู้ที่หมู่บ้าน พอพักพิงได้ถึงเด็กหลายๆท่านนั้นก็ยอมพร้อมใจกัน กักตัวกันอยู่ที่นี่
ค่ะเราให้โอกาสเด็กที่ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงให้มากักตัวอยู่ที่นี่ เพราะว่าเด็กอาจจะได้ไม่ต้องเพ่นพ่านไปไหน แล้วก็คือว่าจะได้ไม่ต้องขับรถไปอยู่บ้านนู้นบ้านนี้ แล้วถ้าเกิดเด็กเป็น แล้วคนในบ้านน่ะ ก็คือก็จะติดด้วย ทีนี้เราก็เอามากักไว้ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเขาติดจริงหรือไม่จริงค่ะ
เสี่ยงได้พลาดได้นะคะแต่จะเห็นภาพของคนในชุมชนที่ไม่ได้โทษใครแล้วก็พยายามเดินไปต่อด้วยกันนะคะอย่างจุดนี้ชาวชุมชนสวนขิงเขาบอกอยากจะให้ทุกคนปลอดภัยดังนั้นการแยกกลุ่มเสี่ยงสูงออกจากบ้านและชุมชนเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะคะในการที่จะจำกัดวงการระบาดในระยะเริ่มต้นเมื่อพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูงและมีผู้ติดเชื้อด้วยค่ะนอกเหนือจากสถานการณ์โควิด -19 ขยับกันต่อที่อุบลราชธานีนะคะเป็นสถานการณ์วิกฤตเชิงซ้อนที่สร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะหมุดนี้รายงานโดยคุณกมลหอมกลิ่นนักข่าวพลเมืองที่อุบลราชธานีนะคะ เป็นภาพความเคลื่อนไหวที่ชาวบ้านชูกระดาษบอกไม่เอาโครงการผันน้ำอุบลนะคะภาพนี้เกิดขึ้นที่บริเวณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านนาคลองในพื้นที่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารที่อุบลราชธานีค่ะ ชาวบ้านหลายชุมชนเขาแสดงออกอย่างชัดเจนนะคะบอกว่าไม่อยากจะได้โครงการผันน้ำเลี่ยงเมืองอุบลเนื่องจากว่าคนในพื้นที่บอกถึงวันนี้ยังคงไม่ทราบรายละเอียดของโครงการกังวลว่าอาจจะเกิดผลกระทบค่ะ
คือตำบลในใต้ มันมีน้ำแม่น้ำอยู่แล้วแม่น้ำโนม แล้วก็ถ้าเฮ็ดมาอีกก็เท่าเทียบเท่าว่าหมู่บ้านนี่ตำบลนี่ คือแม่น้ำล้อม ไปอยู่แล้ว นี่คือจากถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านว่า บ่อยากได้ เนาะเฮ็ดจักเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าทางนี้ก็ สู้นำชาวบ้านคือกันนั่นล่ะ ที่ผลกระทบนี่ก็โอ้หลาย มองไปอนาคตข้างหน้าจักสิไปอยู่ไสตำบลไร่ใต้
อย่างที่ชาวบ้านบอกนะคะเพราะว่าที่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีพิกัดนี้อยู่ติดกับลำโดมใหญ่ค่ะจริงๆเขาเจอน้ำท่วมบ่อยครั้งในฤดูน้ำหลากนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเปราะบางในสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมและอาจจะได้รับผลกระทบจากโครงการที่เกิดขึ้นคนในพื้นที่ก็กังวลนะคะหลายคนบอกที่กังวลเพราะยังไม่ทราบรายละเอียดโครงการแม้ว่าก่อนหน้านี้3 สิงหาคมที่ผ่านมากรมชลประทานเขาจะมีการจัดเวทีออนไลน์เรื่องผลกระทบโครงการศึกษาความเหมาะสมเพื่อการบรรเทาอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีแต่ปัญหาคือชาวบ้านหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าออนไลน์ อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องการเข้าถึงนะคะดังนั้นตรงนี้ ก็อาจจะส่งเสียงไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะชาวบ้านยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าจะติดตามข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็จับตาโครงการนี้อย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งจำเป็นค่ะต้องสร้างการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจคุณธีรเดชคุณวันวิสาคะออนไลน์อาจจะมีข้อจำกัดจริงๆนะคะแล้วก็จริงๆทางกรมชลประทานเขาประชาสัมพันธ์กลับมาเหมือนกันบอกว่าจริงๆมีการศึกษาแล้วก็สื่อสารกับชาวบ้านตลอดระยะเวลาช่วงเดือนธันวาคมสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ปัญหาคือยังมีคนเข้าไม่ถึงข้อมูลนะคะดังนั้นอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นหน้าที่หน่วยงานภาครัฐที่จะทำให้คนในพื้นที่ได้สบายใจกับโครงการนี้มากที่สุดค่ะ
คือมีอุปกรณ์ไม่พอสัญญาณด้วยบางทีก็ต้องเสียตังค์ด้วยนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วการปิดประกาศบริเวณพื้นที่ของหน่วยงานราชการก็อาจจะทำให้คนเข้าไม่ถึงเพราะว่าช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านด้วยไม่ค่อยได้เดินทางออกไปข้างนอกกันนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ